เฮ็ดหยังอะจะโยนลงบ่ ป้าประจนภัยดีพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดคู่สู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย อ้าเด้อ โหดเกินพี่น้องค่อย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  อ้าเด้อ ค่อยเด้อค่อยเด้อ อ้าเด้อ โหดอันนี้พี่น้องไอ้ทาง เบรกจนบ่อยู่เนาะ บ่เคยเข้ามาจ้าเถื่อพี่น้องเลย เป็นหมู่บ้านแบบว่าชนบทแห่งดีพี่น้องเลย ป้า ถอยเลย ค่อยค่อย ห่างๆกันก็ได้เท่าเว้ย ฮึบ ป๋าพี่น้องเอ้ย แบบชนบทแห้งดีเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยทางบ่เตียง อ๋อ เกินไปพี่น้องเอ้ย สัญญาณนี่บ่มีเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย คอยเด้อคอยเด้อ อืม เจอประจนภัยพี่น้องเอ้ย ปุลงห้องป่าดีบาดนี่เนาะ ไฟฟ้าเพิ่นก็บ่ได้ บางเฮือนก็มีบางเฮือนก็บ่มีเนาะ อืม หน้าฝนนี่เว้าบ่ต้องเว้าเลยพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงเลยเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้าน แบบ ในเมืองเพิ่นนี่บ่คือสิบ่ได้ออกไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มีทางไปทางนั้นอีกเด้เนาะ รถใหญ่นี่คือสิบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย โอ้คอยเด้อคอยเด้อ คอยคอยคอย อ่า เพื่อนหลังนี่เนาะ จนมีหลังคาพี่น้องเอ้ย เปิดแต่สุดโหดอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย อ้าเด้อ สุดโหดตะลิงแมว อ้าเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ย ถามถนน ถนนหนทางก่อนบาดนี้เนาะ อ่าสบายดีไอ้ ไปฮอตเส้นได้นะลุง
ผู้ใดออกเส้นบ้านดงผู้ใดเนาะ
เออออกมาดงเลยแหละมั้ง
โดย
นี่จะมันดีจากบ่ดีอยู่แต่มีเขาแก่ไม้เด้
อ๋อกับ
มาตัดไม้มิกอยู่เด้มีทางออก
กับมีรถใหญ่มาอยู่บ่อ้ายอยู่เนี่ย
มีเขาแก่ไม้มิกอยู่เด้
รถอยู่รถใหญ่
แบบแกไม่มี
มันบืนได้
ใช่บ่ดีสัญญาณน่ะ
อืม
มีหน่อยหนึง
น้อยนึงบ่
มีหน่อยหนึ่ง
ใช่ป่านข่อยก็หมุนติ้วอยู่เบิ่งเจ้าน่ะ
บ้านยังไงนี่บ้านยังไงนี่
ก็พอได้พอเห็นพอเบิ่งวิวเบิ่งหยังได้อยู่นะ
บ้านสะอี
บ้านสะอี
สมอยอยู่
อ๋อ อยู่หุบเขาดีเนาะ
ป้า พี่น้องเอ้ย อยู่เขาอยู่นี่ดี
ผู้อาจารย์เขา เรื่องไม่แม่มอยู่ข่าวต้นต้นคุณนะ
ข่าวการ์ตูน ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย
มันมันต้องปีนต้นม่วงไปเบิ่งนี่
ต้นมีบ่
มี ไม่แต่ไม่แต่บ้งนั่นน่ะ
ม่วงหาน
อันอันนี้คืองามยังนี่ไอ้
เอาขึ้นไปเด้
ฮะ
อ่าสัญญาณ
ขึ้นหาสัญญาณ
บ่ งามยังอ่ะนะ
นุ่ม
โมเมนต์ม่วงนี่
ไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ย
นี่นะสิตัวนี้เลยต้น
เพิ่นเพิ่นจองเพิ่นฮัก
อ๋อ ต้นมะเขียบ
แม่น
ต้นมะเขียบต้นมะเขียบน้
มีดีเฮ้ย
มีได้อยู่
ติงต้น
ได้พอจอบบังวิวได้อยู่
ชง ชงชงข้าวให้ลูกให้เมียก็ได้อยู่
ได้
ำน้องขอน้องขออนุญาตถามเนี่ยอยู่บ้านนี่มีไผแบบทุกข์ดีเลยว่าเลี้ยงลูกผู้เดียวผัวผัวตายปะนี่จริงๆนะ
เนาะ
เอาสบายดีคลิปที่สอง
ที่พี่ชอง
สองคลิปเลย
เจ้ากระเบิ้งค่อยหน่อยกว่า
กูแบ่งให้คนที่นี่เลย
เป็นน้ำบาบุญเนี่ยเอาขี้ท่านไผ่มามันต้นเจ้าวานลำคืออยู่
ไม่
อันนั้นมันคือแมปแมป
ส่วนรายอาชีพนี่อยู่บ้านอ้ายนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังเจ้า
มีแต่ทางให้แหละ
ทางให้เฮ็ดมันเนาะ
แม่น
เฮ็ดข้าวบ่
อืม
ปลูกมิ้นปลูกมัน
ปลูกมิ้น
เลย
เลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงหยังเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ่บ่แบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงแบ่อยู่บ่
มีอยู่มี
เรื่องไก่เรื่องหยังอยู่ได้เนาะ
อันนี้เพิ่นไปเอามันน้ำมันไม่ใช่เพิ่นแก่ไม่ใช่ใช่ใช่เพิ่นคือมาทางนี้เนี่ย
อันนี้บานอยู่ดี
เส้นนั่นน่ะมันทางดีว่ะ
ดีอยู่
ตัวนี้กับตัวนี้
ดีมันสิดีกว่าทั้งคู่นี่เนาะ
แม่
โอ้โห
ทางคู่นี่โหดอีหลี
เอาไงทางคู่นี่เอาไง
รถเพิ่นบ่ได้เที่ยว
รถรถไฟเจอไหม
แม่นจะเป็นพวกรถไถ
รถไถรถจักรนี่แหละเที่ยวเนาะ
ได้อยู่
โอ้
เราเอารถใหญ่มาเลย
อีตาลุงนี่นะพามา
ข่อยก็ข่อยฉันว่าข่อยจะบุก
ครั้งแรกเราก็ได้
เนาะ
ที่เข้ามา
โอ้ยเราเอาช็อตให้แล้วก็ได้
บ่จักเราก็
สด คือว่าเรากับบูฮู้เนาะ
โอ้ได้เราก็ได้
เราพามาเอาช็อตได้นะ
แบบที่อย่ามาผู้หนึ่งผู้เดียวเด้อเฮ้ย
โอ้ยเป็นหยังนะ
สัญญาณ
ใช่ อะไรบ่อยู่หั่น
บ่เจ้าบ่คิดได้ว่างามฉี่ลงหั่นนั่น
บ่มาเขียบนะมาเขียบบ่ต้องห่วงเหนียวนี่นะ
แน่นหนาให้กูไปช่าง
แม่นบ่กบเขียบนี่บ่แม่นกบม่วงบ่
เขียบกบเขียบ
บ่
เขียบน้ำ
ข่อยก็นึกว่ากบมังยุ่มสิดอก
กูเหนื่อย
ข่อยว่ากบม่วงผู้
บ่ตูนเจ้าอันแนวเย่มาอยู่บ่
ฮะ
แนวเย่มาอยู่บ่
เมียงไงนี่
แนวเย่
นี่
แนวเย่มาอยู่บ่แนวเย่นี่แนวเย่ชิมนี่
เนี่ยซิมบ่
เด้อ
เบิ่งก่อนเด้อ
ยังบ่เตียงเพิ่นเพชรไปแช่งอยู่พุ่นน่ะนะ
จับเราจังว่า
วิวได้เอาวิว
คลิปมาจักบ่
เดี๋ยวมามาบอยู่ติ
จังว่าโหลดโหลดคลิปไปจ้ะ
แม่นแล้วเอาเอาวิว
ญาติมีสัญญาณหั่นนะทางนั้นก็ได้
สงสัยแล้วบัดนี้
บ่บ่มี
เบิ่งก่อนเด้อบัดดีเด้อ
สูงอาจจะมีอยู่นะครับ เออเสาสัญญาณบ่มีนะแถวนี้
เย่มันกับพ่อกระทืนน่ะบ่ตูน
ไม่
ฮะ
จากบ้านนี่ไปไกลแต่บ่มีจะมีหมู่บ้านนี่บ้านอีกอีกหมู่บ้าน
อันนี้บ่จะถามนะ
ไปมีเรื่อย
มีเรื่อยๆบางโอ้ออกสุดท้ายก็จัดพวกแหละ
ๆโอ้
ออกเข้าทาง
แต่ว่าทางก็บ่ได้ยากปานใดบ่
ว่าบ่ได้ได้มันยากอยู่ไหนทาง
บ่ง่ายกับซ้ำนี่เลยเนาะไปเรื่อยๆทีนี้เนาะ
จำจำจำนี่
แบบซ้ำนี่เนี่ยธรรมดา
โอ้ซ้ำนี่ดีเด้อนี่
แม่น
แต่ว่าคือสิบ่คือตัวฟูอยู่ของเนาะ
มันบ่มีดอกลงคอยสันนี่ครับรถไงเขาก็สุดท้ายไปนะทางนี้
โดย มีแต่ชุบเฮาแหล้วนักเลงใจ
เกินร้อย
เกินร้อย
ร้อยก็ร้อยเกิน
โอ้ข่อยว่าเนาะคน
เล็ก
อ๋อน่ะน้องเพิ่นตำเข้าชุเจ้าเฮ็ดช่างอะไรมึงนี่หั่นน่ะ
เนาะไปเบิ่งดูบ่ยาว
เออคันเพิ่นอยากฉันจะพี่น้องเพิ่นอยากเห็นข่อยบ่ได้ยากเนาะถ่ายเฮือนข่อยก็ได้
เอาถามทางดิเนาะ
ถามทางบ่
ถามทางไปบองบ้านมันบ้านนี้
ต้อมอยู่หั่นน่ะ
เบรก
โอ้เออ
พาไปพาเราไปเลยบ่ตูน
ฮะคอยโหลดคลิปอยู่
ไปก็อยากโหลดคลิปบัดนี้เนาะ
โอ้เป็นหยังนี่ข่อยถ่ายก็ได้มามาข่อยถ่ายก็ได้
อ่า
โดยโดยโดยอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
ชอบได้ข่อยนะ
เอาพี่น้องเอ้ยมีมีแต่ก็เสือกบ่เสียงนะบ่บ่เสียงบ่ได้นั่นเนาะได้ประธาน
ฮะ
ได้อยู่บ่
ขาดสัญญาณเด้อบ่ยาว
โอ้ มันก็เต้นอยู่บ่
มันมีกิมซิมอยู่น่ะ
มิดกิมซิมมักกล้องเลย
เจ็ดหมากกองล็อกมึงไง โอ้ขึ้นต้นไม้ได้บ่ยาวเว้ยนี่
บ่ได้เนาะ
คอยจะขึ้นปีนก็ง่วงบ่ได้บาดนี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ไหวดอกนี่นี่
ลองเบิ่งเบิ่งข่อยสิหามองสูงก่อน
แล้วกัน
แล้วกัน
ไว้จับ
ป้าหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อีหล่ะ
ลา
เจ้าคือแนมสายตาอาฆาตได้แท้บ่ดูล่ะ
อ๋อมึง
คือแนมสายตาอาฆาตพ่อแท้
เฮาบ่
ฮะ
เฮา
เบิ่งดูบ่จ้ะ
เฮาเฮาเฮา
เฮา
ใจแท้เต็มหัวอยู่
มีแต่ไข่เนาะเอาลงไปมุดน้ำจักสองชั่วโมงเด้อเนาะ
โอ้ยคนได้สิไป เนาะเอามันบ่ตายเลยบ่ยาว
เด็กน้อยเบิดทำนี่บ่นี่
ในหมู่บ้าน
อ้าวพี่น้องเอ้ยผมมันเป็นปอเป็นหยังเซ่บ่เซ่มังเหียงบ่
จักดึก อักกะลีบรรยากาศ
อ๋อ
แบบงามสุด
ปลาที่บ่อยากว่า
มันบ่มีเป็นเจ้าหากินไปเลย
โอ้ยปลาเซ่บ่ได้เบิดได้บ่ดีเอ้ย
ไหลมาเลยบ่
มันเบิดได้มันใหญ่
ใหญ่
เอาสิ
ใหญ่บ่
แม่นเขาคิดเจ้าคิดว่าปลาน้ำโขงยังบ่เชื่อคนหานะเอาขึ้นมา
บ่ลูกมันมีเลยวะ
แม่นตัวใหญ่มันขึ้นมานะบ่เบิด มาพี่น้องก็ถนนทางโอ้โห
ทางหลุกลังนี่
เรียบร้อยหาไปแน่มันลุกลังบ่ว่าดอก
นี่
ทางขี้ไล่แห้งก็ดีนี่ ข่อยมามันเจอเทีเดียวนี่นะทางนี่
มาทีเดียวนี่
ปนาเนี่ยเขามาสิมาเส้นนี่แหละข่อยสิบ่มา
สายยากแท้
ย่านไหน คือว่า ตีนหัวตีนหยังมานี่ ยาก
ออกมาเลย
บ่มาเลย หน้าพลนี่โอ้โหยคิดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องว่าถึงเลย
ทางรถไถกับบุปาน ไถก็ยังบืนเนี่ย
รถไทยยังบืนบ่ได้หน้าพลนะ ภูเขาคักเลยดูกัน นี่แหละเพิ่นบ้านอยู่กลางภูเขานะอยู่เทิงภูเขาอันนี้แหละ
บ้านอยู่บนภูเขา
แม่น
เจ้าอยู่ไส โอ้ย
อืม
แต่ว่าไฟฟ้าเข้าถึง
แม่น
ก็ถึงแต่บ่มีสัญญาณ
แต่บางหลังคาหลังคาบางเพื่อนก็บ่ได้ลงเด้
ถ้าเพิ่นบ่มีเงิน
แม่น แต่เฮือนชานเพิ่นนี่ก็บ่ถือว่าน้อยเนาะบ่ดีเนาะ
ธรรมดา
ธรรมดา บ่บ่ถือว่า อันใดนะ
บ่เป็นบางหลังคือกัน
อ่า
หลังน้อยหลังใหญ่ อ๋อติดลบเลย
บ่มีสัญญาณได้บ่
บ่มีเลย
ตาย ไปไปไปซะพี่น้องเอ้ย
อืม ไปที่ไทยนะ
อ่าปั๊บ มาแปลกหูแปลกตาดีเถี่ยวนี่เนาะบ่เตียง
อ้าว
อ๋อ
โหดโพ
คักกะดีนี่เพิ่นเอิ้นน้ำน้ำหยังนี่บ่เตียง
เจ
เซบ่
โดย
อ๋อ น้องเอ้ย โคตรโพอีดีอันนี้เนาะ
เจซ้ำซ้อย
อ๋อทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ บ่ได้เลิกเลยเนาะ
เนาะ มีหนูช่ำลุงเอ้ย
ผู้ จักเพิ่นเฮ็ดหยังครับผู้ อ๋อคักกะดีไปเบิ่งน้ำก่อน ฮึมีหยังบัดนี่ ขี่รถลงมาเลยบ่
เพิ่นจะลุยไปได้เลย
ไปได้บ่ไอ้
มีทางข้ามบ่
ไปเลยบ่นะ
ห้วยห้วยห้วย เฮ็ดหยังน่ะ ไปเลยบ่น่ะ เอาไปเลยบ่ไอ้น่ะ โอ้ยตกใจเด้ ป้ากับรถจักรไอ้ไปไล่กันก็ยอมแน่เลย อืม น้ำไหลแห้งอย่างนี้น้ำเลย ปวดปวดพี่น้องเลย อ๋อตัว ช่วงน้ำไหลขึ้นมาพี่ได้เนาะ ล่างรถก็คักกันนี่นี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ยโอ้ อวดอวดอยู่ คัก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 พี่น้องเอ้ย ภาพวิวอากาศเนาะ เดี๋ยวเราไปหน่อยก่อน ไปยังลุงเก็บผักขี้เมกบ่นะ อ๋อ เราทันได้ล่าง เสียวขึ้นว่าวันนี้ไอ้ โอ้เราล่างพี่น้องเอ้ย ผักขี้มิกพี่น้องเอ้ย
บ่ยับยับคำๆจะว่าเขาเจ้ามาหาอาบน้ำมาจากแถวเนาะ
อาบน้ำอยู่นี่
ทีนี้นี่นะ
น้ำน้ำ
ใช้หนักคือ
บ่แต่ว่ามันมันคือหน้าฝนนี่เนาะ
จะโยนลงบ่
แต่บ่ฮอดเนาะ
จะว่าเลิกบ่บ่ดี
บ่เลิกกันไหม เสน้ำก็แห้งเติบเบิด
โอ้เฮงเด้ น้ำนี่มันลงมาจากที่สูงเด้ มันลงมาจากเขา
แม่พัก
แม่นแล้ว
กินไม่ขึ้นเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ป้าไป
เอาที่เมกมันจะเป็นอะไร
ถามอ้ายแล้วด้วยอ้าย กินได้บ่พักนี่
กินได้บ่ได้บ่จักก็กินไปเลย
ได้บ่
กินไปเลย
กินได้ ปั๊บปั๊บใส่พี่น้องเลยเดี๋ยวสิกินข้าวกินน้ำบาดนี้เนาะ อ่า จบคลิปปิดคลิปก่อนได้บาดนี้เนาะ บ๊ายบายแล้วบ่ล่ะนะยังไม่ได้บอกอย่างเลยเนาะ
เจ้าว่าปิดคลิป
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ คืออยากให้ปิดไว้เนาะ
เออ เออข่อย
ไปเลยไปเลย
เจ้าละจ้ำบ่จ้ำเมา
ปั๊บปั๊บพี่น้องเลย เอาสำหรับคลิปนี้บ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สู่พ้นพี่น้องเลย อ่าในตอนนี้ก็ จักมันอยู่ใส่เมืองใดพูดตัวเมืองเซโปนเนาะ อันนี้ก็ อ่าอ้ายเราเอารถลงมาล่างน้ำนี่เลิกบ่อ้าย น้ำเลิกบ่น้ำนี่ ฮะ แม่น้ำนี่เลิกบ่ น้ำนี่นะน้ำมันออกไปเลิกบ่น้ำนี่ เลิกเนาะ เคยลงไปอยู่บ่ โอ้ส่งเราก็จนขาดพี่น้องเลย ส่งขาดก้น ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะบ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนบัดนี้เนาะภาพกับว่างามคักขนาดพี่น้องเอ้ยสวยงามทิวทัศน์เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องน้องเพียงเท่านี้สบายดีเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย